ถ้าหากแม่นางหวังรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็ ข้าเกรงว่านางต้องเสียใจแน่
ได้ยินพวกส่งสารบอกว่าท่านกับจอมยุทธเซียวก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกคัดเลือกเทียบเชิญได้ส่งไปที่ต้าหลี่กับต้าเหลียวแล้วนะคะ
<laughs> สายตาของฮ่องเต้ซีเซียไม่เลวเลยรู้ว่าข้ากับพี่ใหญ่ต่างเป็นสุดยอดฝีมือ
ท่านพี่ถ้าหากท่านไปคัดเลือกราชบุตรเขย เจ้ามู่หยงฟู่ต้องไม่ใช่คู่ต่อสู้ท่านแน่เลย
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้ว แต่เป้าหมายการไปซีเซียของข้าคือช่วยแม่นางหวังไม่ใช่อยากเป็นราชบุตรเขยอะไรนั่นหรอก
น้องสาม เจ้าในจิตใจดีต้องได้รับผลกรรมที่ดี
พี่ใหญ่ พี่รอง เราไปด้วยกันเถอะ
คือ ไม่ได้ไม่ได้ ข้าเป็นนักบวชอะ เออ คือถึงแม้ตอนนี้ข้าไม่ใช่นักบวชแล้วแต่ว่า ข้าก็ไปไม่ได้หรอก
พี่รองที่เราจะไปคือซีเซียนะเมืองกูของท่านก็อยู่ที่นั่นโอกาสดีอย่างนี้นะทำไมไม่ไปหาข่าวหน่อยล่ะ
เมิ่งกู
ใช่แล้วเมืองกูที่ท่านคิดถึงทุกวี่วันท่านจะไปเป็นเพื่อนข้ากับพี่ใหญ่แล้วก็ฉวยโอกาสนี้ไปตามหาเมืองกูของท่านดีมาก
<laughs>
ท่านประมุข ท่านไปเถอะ ถึงแม้จะตามหาเมิ่งกูไม่พบข้าเชื่อว่าขอเพียงคุณชายต้วนกับจอมยุทธเซียวไม่เข้าร่วมกับท่านเท่านั้นแบบนี้ตำแหน่งราชบุตรเขยของซีเซียก็ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ
เฮ้ยนี่อย่าพูดส่งเดชนะ ข้าไปซีเซียแต่ไม่ได้คิดจะเป็นราชบุตรเขยอะไรนั่นนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วในใจมีแต่เมืองกูนี่นะ